อยากได้เตาทำอาหารที่ประหยัดไฟ ปลอดภัย และดีไซน์มินิมอล ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลย ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าสองหัวจาก HAFELE ถ้าอยากรู้แล้วว่าเครื่องนี้จะคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหน ก็ไปรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้า HAFELE สองหัวรุ่นนี้ มีกำลังไฟอยู่ที่ สามพัน วัตต์ วัสดุของตัวเตา ตัวผิวหน้าจะเป็นกระจก และตัวเครื่องจะเป็นพลาสติก ขนาดเตา ความกว้างอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความลึกอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หกสิบสาม มิลลิเมตร เตาไฟฟ้ารุ่นนี้ควบคุมการทำงานด้วยปุ่มบิดแบบดิจิตอล มีระบบสัมผัสที่ตัวลูกบิด และมีไฟแสดงสถานะรอบปุ่มบิด การตั้งค่า เพื่อนๆสามารถตั้งค่าปรับระดับความร้อนได้ถึง สิบ ระดับ รวมถึงฟังก์ชันเร่งระดับความร้อนแบบรวดเร็ว ตัวเตาจะตัดการทำงานหรือไม่ทำงานเมื่อกรณีที่ไม่มีภาชนะเหนี่ยวนำ และสามารถตั้งเวลาปิดอัตโนมัติได้ถึง เก้าสิบเก้า นาที เตารุ่นนี้เหมาะสำหรับภาชนะที่รองรับการใช้งานกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้น ตัวเตามีฟังก์ชันอุ่นร้อนแบบใช้พลังงานต่ำ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย วัตต์ แรงดันไฟฟ้าที่ใช้งานอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ห้าสิบต่อหกสิบ เฮิรตซ์ และตัวเตายังผ่านการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก.อีกด้วย และเตาไฟฟ้ารุ่นนี้เหมาะสำหรับภาชนะเส้นผ่านศูนย์กลางก้นกระทะแบน หรือก้นหม้อแบนประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ เซนติเมตร เตาแม่เหล็กไฟฟ้า HAFELE สองหัวรุ่นนี้ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นนี้ อยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะดูรายละเอียดและรีวิวเพิ่มเติม สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย